สวัสดีค่ะ B หกหนึ่งสามศูนย์แปดหนึ่งเจ็ด ค่ะ พรนภารักษาอิน โครงการโรงงานหลอมอลูมิเนียมนะคะ บริษัทโฮเอเมทัลจำกัดค่ะ ตั้งอยู่ที่เขตอุตสาหกรรมกบินทร์บุรีนะคะ เลขที่ สี่ห้าสี่ทับหนึ่งหก หมู่ เก้า ค่ะ ตำบลหนองกี่ อำเภอกบินทร์บุรี จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ นี่จะเป็นแมปนะคะของที่ตั้งบริษัทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น ระบบที่จะศึกษานะคะก็คือระบบรวบรวมน้ำฝนค่ะ ระบบรวบรวมน้ำฝนของโครงการนะคะ เป็นรางระบายน้ำฝนนะคะ คอนกรีตรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ระบบเปิดโดยรอบพื้นที่โครงการนะคะ จัดให้มีรางระบายน้ำฝนสองขนาดค่ะ คือในพื้นที่อาคารผลิตส่วนปัจจุบันนะคะ ความกว้างที่ปากรางนะคะ ศูนย์จุดเจ็ด เมตร ความกว้างท้องรางนะคะ ศูนย์จุดห้า เมตร ความลึกเฉลี่ย ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เมตรค่ะ และรางน้ำฝนในพื้นที่รอการใช้ประโยชน์นะคะ ในอนาคต ความกว้างอยู่ที่ปากรางนะคะ หนึ่งจุดสอง เมตร ความกว้างอยู่ที่ท้องรางนะคะ ศูนย์จุดหก เมตร ความลึกเฉลี่ยค่ะ ศูนย์จุดสี่เจ็ดห้า เมตรค่ะ ความลาดเอียง หนึ่งต่อหกร้อย นะคะ รางระบายน้ำฝนในส่วนพื้นที่ปัจจุบันนะคะ จะรองรับน้ำฝนทั้งหมดไปยังบริเวณทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ และรางน้ำฝนในพื้นที่ที่รอการใช้ประโยชน์นะคะ จะรวบรวมน้ำฝนเข้าสู่บ่อหน่วงน้ำค่ะของโครงการ ทิศทางของการระบายน้ำนะคะ เป็นดังรูปเลยค่ะ นี่เป็นรูปแผนผังนะคะ ของรางน้ำฝนค่ะ ค่ะ ตามระเบียบของสผนะคะ ก็คือ ขนาดของรางน้ำฝนค่ะ ซึ่งเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมคางหมูค่ะ ตามที่สผกำหนดไว้และปากปากรางนะคะ กว้างสผกำหนดที่ ศูนย์จุดสาม ถึงถึง ศูนย์จุดแปด ค่ะ เมตรค่ะ ส่วนความลึกเฉลี่ยที่สผกำหนดไว้นะคะ ก็คือ ศูนย์จุดห้า ซึ่งตามโรงงานนี้นะคะ จะมีขนาดใกล้ขนาดความลึกใกล้เคียงค่ะ ค่ะ